นี้นะคะเวลา สิบสองนาฬิกาขอเชิญชวนคุณผู้ชม
สวัสดีค่ะแบมค่ะวันนี้มาอยู่กับแบมนะคะ
รับปฏิทินปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ
วันนี้แบมจะมารีวิวสไลม์นะคะโดย ใช้กล้องและเป็นแอปแคสเกมนะคะ
พบกับน้ำขวัญธัญธรและภูสิริตะก้องนะคะงานนี้แฟนๆเจ็ดสีห้ามพลาดค่ะ
ที่จะเห็นอยู่ทุกๆวันนะคะที่ แบม cast เกมให้เพื่อนดูนะคะ อืมนะคะ
จบข่าวแล้วติดตามชมละครรักเร่กันต่อนะคะส่วนพุทธศาสนสุภาษิตในวันนี้เป็นบทนี้ค่ะสุขเสบังอภิวะจะนังคำว่าบุญเป็นชื่อของความสุขค่ะปิดท้ายข่าวนี้ด้วยภาพภูเขาไฟฟูโก
สไลม์ของแบมนะคะจะมีอยู่สองสีด้วยกันนะคะ สีแรกคือสีชมพูค่ะ glitter เยอะไปหน่อย ก็สีเขียวนั่นค่ะ glitter ก็เยอะเหมือนกันนะ เวลาเล่นนะคะ glitter หล่นเต็มมือเลยนะ
ทางตอนใต้ของกัวเตมาลานะคะปะทุหนักแล้วก็พ่นลาวาเถ้าถ่านออกไปไกลถึง เจ็ด กิโลเมตรเมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะ
วันนี้เราจะมารีวิวสไลม์แล้วก็
ทางการยังไม่สั่งอพยพประชาชน
มาเพิ่มปริมาณสไลม์นะ
แต่ว่าให้เฝ้าระวังแล้วก็เตรียมความพร้อมอพยพไว้ทั่วเมื่อนะคะเราลากันไปด้วยภาพนี้
ของแบมก็ เพิ่มอยู่ทุกๆวันนี้ก็โดยใช้น้ำเปล่านี่เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
โอเคค่ะ เมื่อแบมก็ถือว่าจิ้มฟินนะ อันนี้นะคะเป็นตัวเสริมค่ะ เป็นสลิงดูดน้ำค่ะ อันนี้ไม่ใช่สลิงฉีดยานะคะ เป็นสลิงแบบนี้นะคะ เห็นไหม ต้องโฟกัสมันเยอะๆนะคะ มันไม่เห็น อันนี้เราบีบมาสี่นะคะ
ต่างคนต่างมีหน้าที่ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าทำเฉพาะหน้าที่นั้นเพราะว่าถ้าคนใดทำหน้าที่เฉพาะของตัวเอง
งั้นเราบีบลงไปนิดนึงก่อนไหม อืมนิดนึงอู้รู้ทะลักเลยนะ
โดยไม่มองไม่แลคนอื่น
นี่คือนิดนึงของเรานะ
งานก็ดำเนินไปไม่ได้
เราก็ต้องรีบเอาสไลม์ของเรานะ
เพราะเหตุว่างานทุกงานจะต้องพาดพิงกันจะต้องเกี่ยวโยงกัน
ขยำให้เข้ากันนะคะ แล้วรีบขยำให้มันเข้ากันก่อนที่
ฉะนั้นแต่ละคนจะต้องมีความรู้ถึงงานของผู้อื่น
น้ำมันจะไหลไปไกลกว่านี้นะ
แล้วช่วยกันทำ
เห็นไหมเนี่ยนะ
พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
อือหือ น้ำมิ่งกระจายเลยจ้า
จัดงานมีเหล้าเท่ากับมีเรื่อง เพื่อความปลอดภัยต้องจัดงานไม่มีเหล้านะคะ คุณผู้ชมคะ ช่วงนี้ชมละครฉุดรักเร่จบแล้วชมรายการซุปตอรอดูค่ะ
เดี๋ยวขอ ทำให้มันเข้ากันแป๊บนึงนะ
รายการต่อไปนี้
ค่ะผสมกันเสร็จแล้วนะ มันก็นิ่มกว่าเมื่อกี้แหละ พูดจริงนะ แล้วก็ใส่น้ำต่อค่ะ นี่ขอดูนอกกล้องนะเพราะมันมองไม่ชัด อืม เกือบแล้ว นั่นไง หกจนได้ โอเค อย่างเดิมนะ แป๊บ ค่ะนี่ก็ทำเสร็จแล้วนะ สีเขียวยังไม่รีวิวให้ดูดีกว่า เอามาบอกให้เฉยๆนะ เพราะว่าเราเล่นแล้ว มันติดมือมากเลยอะ กว่าจะเอาออกได้นะ อุ้ย คลิปที่แล้วเราลงไปนะ คือหลายชั่วโมงจริง อ้าวออกซ้าย เข้าใหม่เข้าใหม่ ไม่มีปัญหา อันนี้คือวิธีทำให้เราถ่ายได้สะดวกสะดวกนะคะ นี่ก็แค่นี้แหละ จะลาไปก่อนนะ อย่าลืมนะ นี่นะ บ๊ายบาย